สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาสอนเอาท่าเต้นฟรีกันค่ะ อย่างแรกให้ทุกคนเดินไปที่ชูดบัสก่อนนะคะ ทุกคนมาถึงให้ไปที่จุดวงกลมสีเหลืองจากนั้นให้ทุกคนกดที่มันมีรูปนิ้วขึ้นแล้วกดค้างไว้สักพักนะคะ ชูดบัสไปเรื่อยๆจนกว่าตังของเราจะครบ เก้าร้อยห้าสิบ หรือจะทำเกินไปถึงพันหนึ่งก็ได้เดี๋ยวขออนุญาตเร่งคลิปก่อนนะคะมันนานมากๆเลยและนี่คือหน้าตาคนพยายามเอาท่าเต้นให้ได้สุดท้ายก็ได้ท่าเต้นมาแล้วเย่เย่ท่าเต้นก็จะประมาณนี้เลยค่ะจบคลิปแล้วบ๊ายบาย